สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับซีเรียวิกฤตอาจจะผ่านไปแต่เป็นการผ่านไปชั่วคราวตอนนี้ ผู้ที่มายึดแล้วก็โค่นระบอบอาซาดได้คือกลุ่มกบฏ เอช ที เอส ซึ่งมีผู้นำที่ชื่อเอลโจลานีจะบริหารประเทศอย่างไร คนคนนี้น่าสนใจมากเพราะดูเหมือนเขาจะพยายามปรับภาพลักษณ์เขาบทบาทเขาเนี่ยมาเป็น นักบริหาร ทันสมัยรุ่นใหม่เห็นแต่งตัวเปลี่ยนจากชุดนักรบ ที่โพกหัวถือปืนเนี่ยมาใส่เสื้อนอกตะวันตก และพยายามจะบอกเลยว่าเขาไม่ใช่พวกหัวรุนแรงเขาต้องการจะสร้างซีเรียใหม่ขึ้นมา โดยจับมือกับทุกฝ่ายที่พร้อมจะจับมือกับซีเรีย เขาบอกว่าแม้กระทั่งอิสราเอลก็ไม่ใช่ศัตรู อิหร่านเนี่ยถ้าหากไม่สนับสนุนกลุ่ม ที่เป็นภัยต่อซีเรียก็ไม่ถือว่าเป็นศัตรูเช่นเดียวกันดังนั้นน่าสนใจกับรัสเซีย ซึ่งแต่ก่อนนี้รัสเซียอิหร่านเนี่ย คือผู้สนับสนุน ระบอบอัสซาด ตัวหลักสำคัญเลย และเป็นศัตรูกับฝ่ายของฝ่ายต่อต้านที่นำโดยหลายๆกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่ม เอช ที เอส แต่วันนี้เอลโจลานี กลับ แสดงจุดยืนพร้อมจะประนีประนอมครับตรงนี้น่าสนใจมาก แต่วันนี้ที่เป็นข่าวทางการ ชัดเจนน่าสนใจ และทุกคนก็ ปรับจุดยืนอย่างชัดเจนอเมริกาซึ่งครั้งหนึ่งเคยบอกว่าความเคลื่อนไหวของกลุ่ม เอช ที เอส เนี่ย เป็นกลุ่มก่อการร้ายนะครับ แล้วตัว เอลโจลานีเนี่ยก็เคยถูกตรา ขึ้นบัญชีเป็นผู้ก่อการร้ายของอเมริกาเหมือนกัน วันนี้ ต่อสายคุยกันแล้วครับ รัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเคนบอกว่าสหรัฐ ได้มี direct contact ติดต่อตรง กับกลุ่มขบฏ เอช ที เอส ที่ขณะนี้ควบคุมซีเรียอยู่ หลังจากที่โค่นระบอบอาซาดเออ เห็นไหมครับว่าทุกคนปรับตัวอย่างมีนัยสำคัญในซีเรียเลย ก็แปลว่าจุดยืนใดๆที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ สู้กันอย่างดุเดือดรุนแรง มาไม่ต่ำกว่าสิบสี่ปีสงครามกลางเมืองซีเรียเนี่ยแต่ไปไปมากลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันเปลี่ยนด้วยการที่ กลุ่มกบฏนี้สามารถโค่นอาซาดอาซาดหนีไปอยู่รัสเซียเนี่ย ทุกคนพร้อมจะปรับท่าที เพื่อที่จะให้ ยุติการศึกสงครามในซีเรีย แต่ก็ยังไม่จบง่ายๆเพราะยังมีกลุ่มติดอาวุธมี ข้างบน ตุรกีที่ยังสู้กับกลุ่มเคิร์ดอยู่ และยังมีกลุ่มอัลไกดากลุ่มไอซิสติดอาวุธ ที่ยังมีอเมริกาพยายามจะไปปราบปรามอยู่อีกมุมหนึ่งของซีเรีย แต่นั่นแหละ ความเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมันมีความไม่แน่นอนสูง รัฐบาลชั่วคราว ที่นำโดยกลุ่มต่อต้านนี้ จะบริหารประเทศไปอย่างไรต้องฟื้นฟูกันอย่างหนักมาก เพราะ สิบสี่ ปีของสงครามเนี่ยทำลายล้างประเทศเกือบย่อยยับไปเลยครับ คนหนีไปอยู่ต่างประเทศเป็นผู้ลี้ภัยทั่วยุโรป ในตุรกีเอง ประเทศเดียว ก็มีไม่น้อยกว่า สองสาม ล้านเลย ขณะเดียวกันก็ไปอยู่ในยุโรปอีก สองสาม ล้าน ทั้งหมดนี้ หกเจ็ด ล้านคนนะครับ ไม่นับ ชาวซีเรียที่หนีออกไปไม่ได้ และจะต้องกลายเป็นผู้พลัดพรากบ้านเมืองของตัวเอง ในประเทศ ข้าวปลาอาหารการศึกษา วิถีชีวิตคุณภาพชีวิต บาดเจ็บ แขนขาหัก โดนกระสุนต่างๆนานาเนี่ยเป็นภาพที่ ทุกข์ทรมานมาก และนอกจากนั้นอาซาดยังทิ้งเอาไว้ซึ่งร่องรอยของความทรมาน จับคนที่เห็นต่าง คนที่คัดค้านไปติดคุก ไม่มีการขึ้นศาล ไม่มีทนายความ ไม่มีกฎกติกาสากลใดๆ ไปติดอยู่ในคุกมากมายทั่วประเทศ โดยเฉพาะ คุกที่เราเคยเข้ามาดูแล้วนะครับไซยาน่าเนี่ย ซึ่งเป็นคุกที่ คุกอำมหิต คุกโหด ที่ จับเข้าไปหลายพันคน ใคร ไม่ยอมสารภาพไม่ยอมร่วมมือ ทำร้ายร่างกายทุบหัว ขังเดี่ยว ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะถูกข่มขืนด้วยซ้ำไป ฝ่ายกบฏไป เปิด ประตูให้เหล่าบรรดานักโทษเหล่านี้เป็นอิสระ ฉะนั้นบรรยากาศในซีเรียถึงแม้ว่าจะทุกข์หนักมาสิบกว่าปีขนาดไหน ตอนนี้มีแต่เสียงยินดีปรีดา แต่ก้าวต่อไปสิครับ การสร้างชาติใหม่นี่ เป็นภารกิจที่หนักมาก พอแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของอเมริกา ซึ่งกำลังจะก้าวลงจากตำแหน่งในอีกเดือนเศษๆข้างหน้านี่ กำลังบอกว่า ต้องการที่จะเชื่อมต่อ อดีตประวัติศาสตร์เป็นความศัตรูกันอย่างไรก็ตอนนี้ต้องเลิก ฉะนั้นการที่แอนโทนีบลิงเคนประกาศว่าได้มีการติดต่อโดยตรง กับกลุ่ม เอช ที เอส ในซีเรียก็ถือว่าเป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการ ว่ากลุ่มนี้แหละ เอช ที เอส ที่ย่อมาจาก Hayat Tahrir al-Sham ซึ่งถึงวันนี้ในบัญชีทางการ ยังขึ้นป้ายเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะครับ อ้าวแล้วรัฐบาล อเมริกาจะไปคบหากับกลุ่มก่อการร้ายได้หรือ เขาก็คงต้องหาวิธีอธิบายชี้แจงแก้ตัวกันล่ะครับบลิงเคนบอกกับนักข่าว ว่าที่อเมริกาติดต่อโดยตรงกับกลุ่ม เอช ที เอส เนี่ยก็เพื่อที่จะ พูดจาเกี่ยวกับเรื่องชะตากรรม ของนักข่าวอเมริกันคนหนึ่งที่สูญหายไปในการทำข่าวซีเรีย นักข่าวอเมริกันคนนี้ชื่อออสติน ไทส์ ออสตินไทส์บลิงเคน ให้สัมภาษณ์นักข่าวที่จอร์แดนนะครับ ที่ไปเนี่ยก็ไปพูดกับตัวแทนของประเทศอาหรับหลายประเทศ รวมทั้งตุรกี และยุโรป เพื่อจะพูดคุยถึงอนาคตของซีเรีย ตอนนี้ เกือบทุกประเทศครับยุโรปก็ดีตุรกีเพื่อนบ้านก็ดี พูดกันถึงว่าแล้วจะทำยังไง ถ้าซีเรีย กลับมามีปัญหาความวุ่นวายความรุนแรงอีก มันก็จะกลับไปสู่ยุคมืดอีก ประเทศต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ต้องเรียกว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับอนาคตของซีเรียทั้งสิ้น เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยที่เกี่ยวข้องประเทศต่างๆที่คุยกันเนี่ย บอกว่าพร้อมสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนผ่าน อย่างสันติ ของประเทศซีเรีย รัฐมนตรีต่างประเทศจอร์แดนซึ่งก็เป็นเพื่อนบ้านใกล้ๆกันเนี่ย บอกว่าประเทศมหาอำนาจหรือประเทศที่มีอิทธิพล ในภูมิภาคไม่ต้องการเห็นซีเรีย ตกลงไปในหลุมแห่งความโกลาหลอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าถ้าบริหารไม่ดีเนี่ยมันจะยุ่งยากไม่น้อยเหมือนกัน เพราะว่าถ้าอาซาดแต่ก่อนเนี่ยเป็นเผด็จการแค่ไหนก็ตามก็ยังคุมเกมอยู่ระดับหนึ่ง แต่ถ้าอาซาดไม่อยู่กองทัพซีเรียนี่แตกสลายไปแล้วเนี่ยทีนี้ตัวใครก็ตัวมัน กลุ่มต่างๆติดอาวุธ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีวาระของตัวเองทั้งสิ้น ไม่มีใครยอมใครเนี่ยและไม่มีตัวแกนกลางที่จะเป็นคนประสานเจรจาเนี่ย เละเทะได้เหมือนกัน ดังนั้น จึงมีการออกแถลงการร่วมของประเทศที่ไปพบปะกัน เป็น แถลงการร่วมเรียกร้อง ให้รัฐบาลซีเรียใหม่เนี่ยเป็นรัฐบาลที่รวบรวมเอาคนฝ่ายต่างๆมาร่วมกันสร้างกระบวนการเปลี่ยนผ่านอย่างสันติ ให้เคารพในสิทธิของชนกลุ่มน้อย และ จะไม่ ให้กลายเป็น ฐานของกลุ่มก่อการร้ายต่างๆทั้งหลายซึ่งปัจจุบันมีอยู่หลายกลุ่มนะครับ เขาก็หวังกันแหละ ว่าเอลจาโลนีซึ่งครั้งหนึ่งต้องเรียกว่าเคยเป็นหัวหน้ากลุ่มก่อการร้าย ในสายตาของตะวันตกอย่างน้อย ก็แปลว่าเอลจาโลนีเข้าใจดี เข้าใจดีว่า สิ่งที่จะต้องทำมีอะไรบ้างแต่ตัวเขาเอง จะสามารถเกลี้ยกล่อมชักชวนนาวโนมให้กับกลุ่มต่างๆมาอยู่ร่วมกันอย่างสันติเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันได้หรือไม่นั่นไม่มี ใครทำนายได้แต่ถ้าประเทศรอบๆเนี่ยรวมทั้งมหาอำนาจอย่างอเมริกา หรือรัสเซีย หรือจีน ยุโรป และประเทศยักษ์ๆในตะวันออกกลางซาอุดิอาระเบีย อิหร่านเราไม่รู้ละเขาต้องเจรจากันกับกลุ่มนี้เพราะว่าเขาเป็นศัตรูกันมายาวนาน แต่ว่าหลายๆกลุ่ม คงต้องการ ที่จะมีส่วนร่วมอิสราเอลก็น่าจะมีบทบาทนะครับ เพราะว่านายกมนตรี เนทันยาฮูเองเนี่ยก็ประกาศแล้วพรมแดนติดกันเนี่ย บอกว่า ทหารอิสราเอลเนี่ยปักหลักอยู่ตรงชายแดน ไอ้ตรงกันชนเนี่ย buffer เขตปลอดทหารระหว่างอิสราเอลกับซีเรีย ที่ข่าวแรกๆน่ากลัว ว่าอิสราเอลจะ ส่งรถถังรุกเข้ามายึดซีเรีย ในท่ามกลางความสับสน และยังมีข่าวลือที่น่าตกตื่นว่า รถถังของอิสราเอลกำลังมุ่งมาสู่ดามัสกัสเมืองหลวงซีเรียด้วย ประธานาธิบดีเนทันยูรีบออกมาปฏิเสธเลยครับเพราะว่าถ้าเป็นเช่นนี้แล้วก็ยุ่งแน่อิสราเอลหาเรื่องที่จะให้ถูกประณามและประเทศอื่นๆในแถบนั้นจะไม่ยอมที่จะให้อิสราเอลมา กลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดในเขตนี้ไม่ได้ แต่อิสราเอลก็บอกว่าจำเป็นต้องถล่ม ฐานที่มั่น คลังอาวุธ โรงงานต่างๆที่สงสัยว่าเป็นที่เก็บอาวุธ ของกองทัพซีเรียเนี่ย ต้องถล่มให้พังเพื่อไม่ให้กลุ่มติดอาวุธใดไป ปล้น แย่งชิงอาวุธเหล่านี้เพื่อมาสู้กับอิสราเอล โดยเฉพาะกลุ่มอิชบอลเลาะห์ อิชบอลเลาะห์ยังเป็นศัตรูกับอิสราเอลนะครับถึงแม้ตอนนี้จะมี ข้อตกลง หยุดยิงหกสิบวันอิชบอลเลาะห์นี่คือ สายของอิหร่านโดยตรงเลยแหละอิชบอลเลาะห์นี่ปักหลักอยู่ทั้งที่เลบานอนและทั้งที่ซีเรีย ในซีเรียยังมีอยู่ สิ่งที่อิสราเอลต้องการก็คือไม่ให้กลุ่มอิชบอลเลาะห์ไปเอาอาวุธของกองทัพซีเรียที่ทิ้งเอาไว้เพราะหนีทัพกันหมดแล้ว แล้วก็เป็นจุดที่กลุ่ม เอลโจลานี เอช ที เอส เนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้ทันท่วงที เพราะในภาวะสับสนเนี่ยอิสราเอลรู้เลยว่าถ้าไม่รีบไปถล่มจัดการทำลายเสีย อาวุธเหล่านี้จะตกอยู่ในมือของกลุ่มที่ไม่เป็นมิตรกับตัวเอง แล้วก็ไม่มีใครสามารถระงับอิสราเอลได้ด้วยเพราะว่า กลุ่ม เอช ที เอส ยังใหม่มากแล้วก็ไม่มีกำลังไม่มีระ ระบบต่อต้านอากาศยานที่จะไป สกัดกั้นเครื่องบินของอิสราเอลแต่อิสราเอลก็ชัดๆนะครับคือละเมิดน่านฟ้าละเมิดอธิปไตยซีเรียแน่แต่ ซีเรียในช่วง สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เหมือนกับเป็นแดนไร้ผู้ควบคุม No Man's Land เป็น ช่วงเปลี่ยนผ่านสุญญากาศอิสราเอลก็เลยฉวยโอกาสนี้แหละที่จะปราบ ศัตรูให้สิ้นป้องกันไม่ให้ศัตรู สามารถจะใช้จังหวะ สับสนนี้สั่งสมอาวุธเพื่อจะมารบกับตัวเองอีก ดังนั้นความเคลื่อนไหวต่างๆนานาน่าสนใจมากว่าจะนำไปสู่ อะไร รูปแบบไหนของรัฐบาลซีเรียใหม่ การพบปะพูดจาทั้งในซีเรียและนอกซีเรีย หลังจากเหตุการณ์หลายสัปดาห์ที่ วุ่นวายสับสนโอลหม่าน ก็มีความสำคัญว่า ทำยังไงถึง จะมีรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของกลุ่มต่างๆในซีเรียได้ ตรงนี้แหละครับที่ยาก ประชาชนซีเรียดีอกดีใจ ออกมา ร้องรำทำเพลง รอคอยวันนี้มายาวนานแล้ว เหมือนกับบอกว่า ฟ้าสางฟ้าสว่างสักที มืดมาสิบสี่ปี แต่ พอหยุดดีใจแล้วก็ต้องคิดต่อ อนาคตจะเป็นยังไง ที่น่าสนใจคือการประชุมที่จอร์แดนเมื่อวานนี้เนี่ย หลายๆฝ่ายอยู่แต่ตัวแทน เอช ที เอส ไม่ได้ถูกเชิญไปด้วย นี่เลย ก็ต้องดูว่าจะเชื่อมต่อกันยังไง รัฐมนตรีต่างประเทศอิรักครับฟูอาดฮุสเซน บอกว่าน่ากังวล ว่าอนาคตของซีเรียเนี่ย กับประเทศอื่นๆในตะวันออกกลาง ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ไม่มีใครรู้ แต่ถ้าดูจากท่าทีของหัวหน้าใหญ่ของฝ่ายกบฏ เอลจารูนีเนี่ยเขาบอกเขา พร้อมที่จะพูดจากับทุกฝ่ายเพราะเขาต้องการสร้างซีเรียให้เป็นประเทศ กลับมาใหม่ เขาไม่ใช่กลุ่มก่อการร้ายไม่ใช่กลุ่มติดอาวุธ ที่ กระทำการต่างๆนานาเพื่อจะสังหารใครทำลายใครเท่านั้น แต่เขาต้องการสร้างใหม่ๆบารมีเขา ความตั้งใจเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ ไม่มีใครบอกได้อยู่ที่เขาจะ ผันตัวเองจาก นักรบ มาเป็นนักบริหารนัก ปฏิวัติ ฟื้นฟูประเทศได้จริงหรือเปล่า รัฐมนตรีต่างประเทศอิรักบอกว่า ตัวละครของภูมิภาคนี้เนี่ย ไม่ต้องการเห็นซีเรียกลายเป็นลิเบีย ลิเบียนั่นคือตัวอย่าง ว่าวุ่นวายมาก หลังจากที่ พันเอก โมอามากัดดาฟี ถูกโค่น ตอนนั้นถูกโค่นเพราะมีอเมริกันหนุนหลังอยู่ ถูกโค่นแล้วปรากฏว่าเละเลยครับ เพราะลิเบียไม่มีโครงสร้าง การปกครองเนี่ยที่เป็นระบบระเบียบอะไรทุกอย่างอยู่ใต้กัดดาฟีคนเดียวเป็นเผด็จการสุดๆพอถูก โค่นปั๊บ ลิเบียกลายเป็นที่ที่สู้กันเละนองเลือด ไม่มีใครยอมขึ้นกับใคร กลายเป็นตัวอย่างว่าอย่าให้ซีเรียกลายเป็นลิเบียอีกประเทศหนึ่ง รัฐมนตรีต่างประเทศตุรกี ฮาคันฟิดาน ตุรกีนี่มีส่วนได้ส่วนเสียเยอะมากแน่นอน เป็นเพื่อนบ้านทางเหนือ มีกลุ่มเคิร์ดที่เป็นศัตรูกับรัฐบาลตุรกีมายาวนานกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแยกดินแดน และตุรกีต้องการจัดการกับกลุ่มนี้ มาตลอด ดังนั้นหนึ่ง มีผู้ลี้ภัยซีเรียหนีไปอยู่ตุรกีจำนวนมาก สองตุรกีถือว่าตัวเอง เป็นตัวละครสำคัญที่สุดในกติกาอันเก่าและอันใหม่ จากนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศ ตุรกีจึงบอกว่า สถาบันต่างๆของซีเรียที่มีอยู่เนี่ย ควรจะรักษาไว้แต่ควรจะปฏิรูปซะ สถาบันในที่นี้อาจจะหมายถึงองค์กรการเมือง องค์กรสังคม องค์กรเศรษฐกิจ เพราะซีเรียเองก็มีทรัพยากร น้ำมันไม่น้อยนะครับ ฉะนั้นมี สินทรัพย์อยู่ แต่เป็นสินทรัพย์ที่ ถูกทำลายภายใต้สงคราม รัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีบอกว่าต้องไม่ยอม ให้การก่อการร้าย มาฉวยโอกาสในจังหวะของการ เปลี่ยนผ่านนี้ และตุรกีบอกว่าต้องประสานความพยายามของเรา ให้ราบรื่น และป้องกันไม่ให้ความผิดพลาดในอดีตกลับมา ซ้ำเติมอีก นี่เป็นสิ่งที่รัฐมนตรี ต่างประเทศตุรกีอิรักพูด ขณะเดียวกัน อิสราเอลซึ่งก็เป็นตัวละครสำคัญเนี่ย ก็ยังอยู่ในสภาพของการต้องการ จัดการด้วย การถล่มทางอากาศต่อซีเรีย ยังไม่หยุดหยุดนะครับ ถึงแม้ว่าจะถูกประณามโดยหลายประเทศว่า อิสราเอลนี่เป็นนักฉวยโอกาส ในยามสับสน ไปถล่มโจมตีเขาขณะที่เป็นสุญญากาศไม่มีใครรู้ใครเห็นอะไรไม่มีใครสั่งใครห้ามได้ด้วย อิสราเอลเคยบอกว่าที่ทำอย่างนี้ก็เพื่อที่จะ ทำลายศักยภาพทางยุทธศาสตร์ ที่จะมาคุกคามอิสราเอลไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม เพราะว่าทำลาย สิ่งที่ทำลายนั้นคืออาวุธคลังแสง ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ศัตรูของอิสราเอลเอาไป ยึดมาเพื่อจะทำลาย หรือคุกคามอิสราเอลได้ ฉะนั้น เกมของอิสราเอลเป็นอีกเกมหนึ่งเลยคนอื่นเขาพูดถึงสันติภาพอิสราเอลพูดถึงว่าก่อนสันติภาพฉันต้องทำลาย สัญญาณหรือ ปัจจัยที่อาจจะทำให้สงครามไม่จบ สหประชาชาติว่ายังไง เลขาสหประชาชาติแอนโทนี แอนโทนิโอ บอกว่าที่เขาห่วงที่สุด ก็คืออิสราเอลโจมตีทางอากาศหลายร้อยครั้ง ต่อเป้าหมายหลายหลายจุดทั่วซีเรีย กลุ่ม เอช ที เอส ที่ตอนนี้กำลังเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดหลังจากโค่นระบอบ อาซาดได้เนี่ย ตอนที่เกิดใหม่ๆเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ก็เมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อนตอนที่เริ่มเกิดสงครามกลางเมืองนี่แหละ ความจริงเขาชื่อเดิมจาบัตเอลนุสรา และตอนนั้นเนี่ยเป็นสาขาหนึ่งของเอลไกดานะครับ สายตรงเลย ถือว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มที่ มีประสิทธิภาพสูงสุดมีความสามารถในการทำสงครามมากที่สุด ที่ยืนอยู่คนละฝั่งกับประธานาธิบดีอาซาด เรียกว่าฝึกอาวุธมาดีที่สุดนักรบที่ สามารถจะแสดงประสิทธิภาพสูงสุดแต่ว่าก็ถูก ตีตราขึ้นบัญชีเป็นกลุ่มก่อการร้ายโดยสหประชาชาติด้วย โดยใครบ้างสหประชาชาติโดยสหรัฐอเมริกาโดยตุรกีและประเทศอื่นๆ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เอาออกจากบัญชีนี้นะครับ ดังนั้น ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่กระกระอ่วนของทุกฝ่ายมันย้อนแย้งกันอยู่ คุณบอกเขาเป็นกลุ่มก่อการร้ายแต่นี่คุณคบหาเขาคุณประชุมกับเขาคุณติดต่อกับเขา แต่ว่านี่แหละหัวหน้าใหญ่ ปัจจุบัน เขามีนามแฝงว่าเอลจารูนีแต่ชื่อจริงและเขาบอกว่ากรุณาใช้ชื่อจริงผมนะต่อไปนี้ เขาชื่ออาเมดเอลชารา เขาบอกว่าเขาจะใช้ชื่อจริงจะพิมพ์นามบัตรชื่อจริงแล้วไม่ใช้ ชื่อนักรบละชื่อนักรบคือเอลจารูนีนี่แหละจำง่ายดีแต่ชื่อจริงเขาอาเมดเอลชารา ซึ่ง บอกว่า เขาเนี่ยแยกตัวออกมาจากอัลไกดาเมื่อ สองพันสิบหก คือเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีก่อน เพื่อจะมาปฏิบัติการอย่างอิสระ ไม่ต้องการเป็นกลุ่ม ทำลายล้าง ฆ่าฟันอย่างเดียวแล้วต้องการจะมาสร้างชาติฉะนั้นคือเปลี่ยนทั้ง ชื่อองค์กรเปลี่ยนทั้งการนำและไม่มีความผูกพันกับอัลไกดาโดยตรง และ ในช่วงหลังนี้ความเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากคือตัว เราจะเรียกเขาว่าชาร่าแล้วนะเอลชาร่าแล้วนะไม่ใช่เอลจาโรดีแล้วเนี่ย เขาประกาศเลยว่า เขาจะคบหากับกลุ่มศาสนาต่างๆและชุมชนต่างๆจะเป็นลัทธิไหนนิกายไหนจะเป็นคริสต์ ได้หมดชุมชนต่างๆชนกลุ่มน้อยเขาก็จะคบหมด แสดงถึงความพร้อมของเขาเนี่ยที่จะสร้างกลไกการเมืองที่ประนีประนอมซึ่งน่าสนใจมากถ้าเขาทำสำเร็จมันจะเป็นตัวอย่างว่ามันไม่จำเป็นต้องไป ตั้งกลุ่มติดอาวุธแล้วไปเที่ยวรบราฆ่าฟัน แล้วก็ถูกมองว่าเป็นพวกกลุ่มหัวรุนแรงทางศาสนา จิฮาดทั้งหลายแหละเขากำลังจะเอาตัวเองออกจากภาพนั้น สำเร็จหรือไม่ตรงนี้แหละผมว่าท้าทายมากแต่มันน่าสนใจมากๆเพราะเราไม่ค่อยได้เห็น ลักษณะของผู้นำที่ ปรับตัวและประกาศด้วยยอมรับด้วยคือไม่แอบซ่อนเอาไว้ไม่ใช้ภาษาคลุมคลุมเครือเครือนี่เขา ก้าวจากความเป็นนักรบถือปืนฆ่าอย่างเดียว ก้าวข้ามมาเป็นนักปฏิวัติรุ่นใหม่ พร้อมจะพูดคุยกับทุกฝ่าย อดีตเคยเป็นศัตรูเราก็มาพูดกันใหม่ได้ และยังบอกด้วยว่า ศาสนาต่างกันไม่เป็นไร ภาษาต่างกันไม่เป็นไรความคิดการเมืองต่างกันก็ไม่เป็นไรถ้าช่วยกันสร้างซีเรียให้ได้อืม ผมว่านี่แหละน่าสนใจ แต่ว่าแน่นอนประวัติศาสตร์คุณแก้ไม่ได้เขาเคยเป็นจิฮาดิสต์เคยไป สังหารใครต่อใคร ไปประกาศนโยบายที่รุนแรงเอาไว้เนี่ย ก็เป็นประวัติศาสตร์อยู่ที่ว่าจะพิสูจน์ได้ไหม ว่าความเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นเรื่องจริงจังไม่ใช่แค่สร้างภาพเฉยๆ ดังนั้นเมื่อประชุมกันที่จอร์แดนเมื่อวานหลายๆประชุมแต่ว่าที่ขาดคือตัวแทนจากซีเรียตรงนี้น่าสนใจ มันก็เลยดูว่าจะดึงเอากลุ่ม เอช ที เอส เข้ามายังไง และมีใครติดต่อโดยตรงกับ เอลชาร่าหัวหน้าใหญ่แล้วหรือยัง แต่ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศจาก ประเทศอาหรับแปดประเทศ ที่เข้าไปร่วมประชุมเนี่ย บอกต้องการเห็นซีเรีย รวมเป็นประเทศที่มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียว และจะไม่แตกกระจายไปตาม ความเห็นต่างทางศาสนา เพราะแม้กระทั่งมุสลิมกันเองก็มีนิกายที่ต่างกันไปเขาอยากเห็นอย่างน้อยเพื่อนบ้านเนี่ยอยากเห็นซีเรียกลับมาเป็นหนึ่ง ซึ่งก็เป็นภารกิจที่หนัก แล้วอัลชาราจะทำได้ไหม ก็เป็นความท้าทาย และที่ไม่ได้มาประชุม ร่วมกันก็คืออิหร่านและรัสเซียด้วยเมื่อวาน เป็นคู่กรณีที่สำคัญ เพราะว่า อิหร่านกับรัสเซียคือผู้โอบอุ้ม สนับสนุนระบอบอาซาดมาตลอดก่อนที่จะ พังพินาศภายใน สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด วันฝีมือของอัลชาราที่นำ กบฏ เอช ที เอส นี่แหละลุยเข้ามา อิหร่านรัสเซียยังเอาไม่อยู่ยังอุ้ม ฮัสซานไม่อยู่นี่ กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ทุกคน งุนงงพอสมควรแล้วก็ ลึกๆก็เลื่อมใสว่า อัลชารานี่เป็นผู้นำทำศึกสงครามได้อย่างน่าทึ่งทีเดียว สงคราม สิบสาม ปีสงครามกลางเมืองของซีเรียเนี่ย เริ่มต้น จากการก่อเกิดของกลุ่มเรียกร้องประชาธิปไตย สิบสาม ปีก่อนที่เขาเรียกตอนนั้นว่า Arab Spring นั่นแหละครับ พอมีการเรียกร้องประชาธิปไตยปั๊บ ประธานาธิบดีอัสซาดไม่ยอม ส่งทหารตำรวจปราบปรามอย่างหนัก จับคนไปขังฆ่าคน ปราบปราม ทุกทรมานคนที่เห็นต่างอย่างหนักหน่วงและก็ดุเดือด สิบสาม ปีนี้ตายไป ห้าแสน คน อีกหลายล้านคนพลัดที่อยู่อาศัย และกลายเป็นดินแดนมิกสัญญี มีกลุ่มติดอาวุธไม่รู้มาจากไหนมากมาย ประธานาธิบดีอาซาดเองก็ไม่สามารถคุมได้ทั้งประเทศ กลุ่มต่อต้านก็มีมากมาย เศรษฐกิจเจ๊งพัง ตรงนั้นก็กลายเป็นสงคราม proxy กันหลายฝ่ายรัสเซียก็มาอิหร่านก็มาอเมริกาก็มาอิสราเอลก็มา ประเทศอาหรับทั้งหลายแหล่ก็ต้องเข้ามา มันจึงกลายเป็นดินแดน แห่งความรุนแรง นรกสำหรับประชาชนทั่วไปของซีเรีย แล้วก็ไอ้เงาของกองกำลังจากข้างนอก ที่รบกันในซีเรียเนี่ย ก็ ตอนนี้ก็ยังเป็นเงาทะมึนอยู่ ว่าอนาคต จะไปทิศทางไหนกันแน่ ผู้นำของซีเรียคนต่อไปเนี่ย จะต้องสร้าง ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวในประเทศ อย่างเร่งด่วน และถ้าหากมีความหวังอะไร สำหรับคนซีเรียที่จะ ชุบชีวิตใหม่แล้วก็ อยู่ที่คนคนนี้ เอลชาราคนนี้ครับ ดังนั้น เราติดตามเรื่องซีเรียเพราะว่ามีความละม้ายคล้ายกับหลายๆด้าน มีการเปรียบเทียบกันครับว่าพม่าเนี่ยจะเป็นซีเรียของเอเชียหรือเปล่า ความหมายคือ จะสามารถโค่นเผด็จการ และสร้างประเทศใหม่ได้หรือเปล่า ตรงนี้ที่ น่าสนใจ ไม่ใช่ว่าจะมีความเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ความ เหมือน บางประเด็นเนี่ยก็ทำให้คนมาเปรียบเทียบ ว่างๆผมจะนำมาเล่าให้ฟังว่า ซีเรียโมเดล จะใช้กับพม่าเพื่อนบ้านเราทางตะวันตกที่เราติดตามข่าว อย่างใกล้ชิดตลอดเวลาเนี่ยได้หรือเปล่า ถ้าได้มันจะมาในรูปแบบไหน นี่แหละครับ ฉะนั้นเกาะติดและติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาใน Suthichai live ติดตามฟัง ทั้งที่ กดเป็น subscriber ติดตามและทั้งที่ฟังแต่ยังไม่ได้กดถ้าถ้ายังไม่ได้กดแต่ติดตามบ่อยๆเนี่ย ไปที่ Suthichai live ใน YouTube กดตรงติดตามนะครับตรง subscribe นั่นแหละแล้วก็กดแชร์กดไลค์ แล้วถ้าท่านกดแล้วส่งต่อไปให้เพื่อนๆคนใกล้ชิดคนคุ้นเคยว่า ถ้ากดแล้วทันทีที่ผมไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนเนี่ย ก็จะมีสัญญาณเตือนเข้ามาว่าบัดนี้ Suthichai live มาแล้ว ติดตามข่าวสารร้อนๆสัมภาษณ์วิเคราะห์ เล่าที่มาที่ไปและ ชี้ว่าเรื่องราวในประเทศต่างประเทศเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคง จะไปทิศทางไหน ขอบคุณทุกท่านที่กด Super Chat Super Sticker ให้กำลังใจ กับทีมงาน อย่างดีเลยครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ